เพื่อนๆเคยเจอปัญหานี้กันไหมครับ เล่นเกมกลางแจ้งแล้วร้อนจนเกมกระตุกนะครับ หรือถ่ายวิดีโอกลางแจ้งนะครับ ร้อนจนวิดีโอตัด หรือตัดต่อวิดีโอนะครับแล้ว Export นานมากเพราะเครื่องร้อนจนเกินไป ปัญหานี้จะหายไปถ้าเพื่อนๆใช้ Black Shark MagCooler 4 Pro ในแบบนี้ครับ ทีนี้ที่มาของการรีวิวในวันนี้ครับคือเริ่มต้นเนี่ยมาจากที่เราได้ทำรีวิว iPhone 16 Pro ไปนะครับแล้วเราเจอปัญหาว่า iPhone 16 Pro เนี่ยไม่ว่าจะมีแผ่นกราไฟต์ที่ใหญ่ขึ้นนะครับไม่ว่าจะมีตัว housing แบตใส่เข้ามาให้ แต่ก็ยังเจอปัญหาเรื่องของการ overheat อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อวิดีโอหรือจะเป็นการถ่ายวิดีโอกลางแจ้ง ซึ่งอันเนี้ยครับเป็นปัญหาคลาสสิกมากๆของ iPhone 16 เลยนะครับตัวนี้ก็ยังมีอยู่เราก็เลยรู้สึกมันน่าจะมี solution บางอย่างที่จะมาช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ได้รวมถึงวิธีการแก้ปัญหาที่ผมจะมาใช้กับ iPhone 16 Pro ในคลิปนี้เนี่ยนะครับสามารถใช้งานได้ทั้งกับในสมาร์ทโฟนที่เป็น iPhone ที่มี MagSafe และสมาร์ทโฟนที่เป็น Android ที่ไม่ได้มี MagSafe เพราะว่าตัวเขาเนี่ยนะครับมีตัวเวอร์ชั่นที่ไม่จำเป็นจะต้องใช้ MagSafe อย่างตัว Black Shark FunCooler 4 Pro และในคลิปนี้ครับเราจะใช้งานพัดลมตัวเนี้ยในการแก้ปัญหาที่เราเจอกันมาไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมกลางแจ้งแล้วมันกระตุกหนักมากไม่ว่าจะเป็นการถ่ายวิดีโอกลางแจ้งแล้วมัน overheat จนตัด หรือจะเป็นการตัดต่อวิดีโอที่ Export แล้วนานมากๆนะครับเดี๋ยวมาลองดูนะครับว่า Black Shark MagCooler 4 Pro และ Black Shark FunCooler 4 Pro จะช่วยเหลือได้มากน้อยแค่ไหนถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ เคสแรกนะครับที่เราไปทดสอบมาจะเป็นการถ่ายวิดีโอ 4K กลางแจ้งนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่านี่คือ pain point ของพวกเรามากๆ เพราะว่า iPhone 16 Pro ครับเป็น iPhone ที่ถ่ายวิดีโอดีมากๆ แต่ข้อเสียของเขาเลยคือถ่ายได้แค่แป๊บเดียววิดีโอตัดแสงหน้าจอ drop เพราะ overheat จนเกินไปนะครับผลการทดสอบของเราครับครั้งแรกเลยนะเราไปทดสอบโดยการที่ไม่ได้ใส่พัดลมครับผ่านไปแค่ 3 นาทีเท่านั้นครับอุณหภูมิสูงสุดของตัวเครื่องเนี่ยครับดันสูงขึ้นไปถึงประมาณแบบ 50 องศา และหน้าจอครับ dim แสงสว่างลงเพราะว่าร้อนจนเกินไปในเวลาแค่ 3 นาทีเท่านั้น และเมื่อผ่านไปจนถึงนาทีที่ 3 ครับอุณหภูมิสูงสุดของตัวเครื่องนะครับร้อนไปมากถึง 58 องศา ซึ่งปัญหามันเกิดตรงนี้ครับเพราะตัวเครื่องร้อนจนเกินไปทำให้ระบบ shutdown ตัวเองลง ไม่ให้เราถ่ายต่อ ทีนี้เราก็ลองใช้พัดลมตัว Black Shark MagCooler 4 Pro แล้วก็ตัว Black Shark FunCooler 4 Pro ดูนะครับผลลัพธ์ที่ได้ครับอย่างแรกเลยนะปัญหาที่เราเจอคือแสงหน้าจอ drop ใช่ปะผ่านไปประมาณ 20 นาที แสงหน้าจอไม่ drop และอาการ overheat หลังจากผ่านไป 13 นาทีที่เราเจอมาก่อนหน้านี้ไม่เป็นอีกแล้ว เราลองยิงยาวๆนะครับประมาณ 20 นาที โดยที่แบบว่าไม่ได้แบบว่าไปแตะไปต้องอะไรมาเลยนะครับก็ไม่มีอาการ overheat หรือตัดหรือแสงหน้าจอ drop ให้เห็นเลยนะครับคือดีทั้งแสงหน้าจอที่ไม่ drop ลง ดีทั้ง overheat ที่ไม่ได้ตัดไป แล้วก็อุณหภูมิสูงสุดที่เราวัดได้ก่อนหน้านี้ครับ 58 องศา ตอนนี้ถ้าอยู่ใกล้ๆพัดลมจะสูงสุดอยู่แค่ 40 องศาเท่านั้นนะครับรอบๆตัวเครื่องเนี่ยนะครับเต็มที่นะไม่เกิน 50 ย้ำนะจากเดิม 58 ตอนนี้เหลือไม่เกิน 50 ในรอบๆ และใกล้พัดลมเหลือ 40 อุณหภูมิหายไปเกือบๆจะ 20 องศาเลย นี่คือเคสที่พวกเราใช้งานบ่อยมากคือถ่ายวิดีโอกลางแจ้งแล้วมันตัดถ่ายวิดีโอกลางแจ้งแล้วแสงหน้าจอ drop ถ่ายวิดีโอกลางแจ้งแล้วแจ้งเตือน overheat ใช้พัดลมหายเกลี้ยงเลยครับใครที่เจอปัญหาเหมือนเราอยู่นะครับลองใช้พัดลมรุ่นนี้ได้นะครับทีนี้สาเหตุที่ทำให้การถ่ายวิดีโอกลางแจ้งของเรามันไม่ตัดเนี่ยนะครับเพราะว่าตัวพัดลมที่ Black Shark เขาใช้เนี่ยนะครับรอบพัดลมสูงสุดของเขาครับจะอยู่ที่ 5,100 รอบต่อนาทีนะครับทำให้เขาสามารถทำความเย็นได้เนี่ยภายในเวลาแค่ 1 นาทีเท่านั้นนะครับเท่านี้ไม่พอครับทั้งตัวรุ่น Max Cooler ทั้งตัว Fun Cooler นะครับเป็นพัดลมแบบเดียวกันก็คือแบบ 7 ใบพัดนะครับสามารถใช้งานได้นะครับทั้งกับการแปะ MagSafe เข้าไป หรือถ้าเกิดว่าเราใช้งานตัว Pro อยู่หรือว่าตัวเล็กอย่างเงี้ยครับบางทีมันอาจจะเหลื่อมเข้าไปในเลนส์หลักเนาะคุณก็สามารถที่จะใช้ตัว Back Clip นะครับหรือจะเปลี่ยนไปใช้ตัว Fun Cooler ก็ได้นะครับในการแปะแล้วก็หนีบเข้าไปนะครับเพื่อจะได้ว่าหลบเลนส์กล้องอะไรเงี้ยนะก็สามารถใช้งานได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับอีกหนึ่งการใช้งานนะครับที่ผมชอบมากๆเหมือนกันกับพัดลมตัวนี้ก็คือการใช้งานด้านการเล่นเกมนะครับเกมที่เราไปทดสอบมาครับก็เป็นเกม Genshin Impact นะครับแล้วก็เป็น Genshin Impact ที่เราปรับกราฟิก 120 เฟรมพร้อมกับบันทึกหน้าจอไปด้วย ซึ่งถ้าใครเคยใช้งาน iPhone แล้วสามารถที่จะเปิด Genshin Impact แบบ 120 ได้ คุณจะรู้เลยครับว่า Genshin Impact 120 เนี่ยคุณจะเล่นได้แค่ประมาณแบบสัก 5 นาที 10 นาที frame rate ก็จะร่วงแล้ว อันนี้ยิ่งมาเจอกับ iPhone 16 Pro ที่สเปคแรงแต่ระบบระบายความร้อนไม่ค่อยดีแล้วเนี่ยครับยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับการทดสอบแรกของเรานะครับเราก็ลองแบบไม่ติดพัดลมก่อนนะครับไม่ได้เห็นผลลัพธ์ว่าเดิมๆโรงงานเนี่ยเป็นยังไงนะครับพอไม่ติดพัดลมครับอย่างแรกที่เห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะก็คือเรื่องของตัวแสงหน้าจอนะครับแสงหน้าจอ drop ไวมากนะครับไม่ถึง 1 นาทีอะแสงหน้าจอก็ drop แล้วนะครับหลังจากที่ผ่านไปประมาณ 8 นาที อุณหภูมิเครื่องเนี่ยนะครับสูงถึง 49 องศานะครับจากตั้งต้นแค่ 37 38 เท่านั้นพร้อมกันนั้นครับความลื่นของ frame rate ก็ลดลงมาแบบรู้สึกได้ด้วย คือตอนนี้เราประสบปัญหา 2 อย่างเลย ไม่ถึง 10 นาที แสงหน้าจอ drop จนแทบจะมองไม่เห็น เครื่องร้อนเกือบจะ 50 องศา อุณหภูมิสูงสุดที่เราวัดได้หลังจากเล่นไปประมาณ 10 นาทีครับ อยู่ที่ประมาณ 52 องศานะครับ เต็มที่ที่ผมกับทีมงานรู้สึกว่าอันนี้มันคือ maximum แล้วแหละที่เราจะทนเล่นไหวประมาณ 14-15 นาทีนะครับ ก็ร้อนจนแบบว่าแทบจะจับเครื่องไม่ได้ละ ทีนี้พอเรารู้แล้วแหละว่าเล่นเดิมๆมันมีปัญหานะครับ เราก็เลยเอาพัดลมมาแปะนะครับ แต่ว่าพัดลมเนี่ยเราขอลองแบบโหมด mute หรือว่าโหมดที่ใช้ไฟแค่ 10 วัตต์ก่อน เพื่อที่ว่าถ้าคุณอยากจะ save แบตจาก power bank มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ครับแสงหน้าจอก็ยัง drop เหมือนเดิมนะ แต่ว่า frame rate เนี่ยนะครับนิ่งระดับ 120 ยาวๆเลยนะครับ อุณหภูมินะครับสูงสุดที่เราวัดได้ตอนผ่านไปประมาณ 8 นาทีเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ 39-40 องศา ก็ถือว่าเย็นกว่าไม่ใช้พัดลมเนี่ย 10 องศาเลยนะครับ ที่สำคัญครับความลื่นของ frame rate กับแสงหน้าจอ drop นะครับเทียบกับตอนที่ไม่มีพัดลมแล้วนะครับอยากจะบอกว่าขนาดแค่โหมด mute นะดีกว่าแบบรู้สึกได้ frame rate ร่วงมีบ้างไหมมีบ้างครับแต่มันร่วงที่อยู่ในเกณฑ์ประมาณแบบ 80 70 90 ไม่ได้ร่วงต่ำลงมาเหลือ 20 เหลือ 30 เหมือนตอนที่ไม่มีพัดลมนะครับแล้วก็อุณหภูมิสูงสุดในช่วงประมาณ 15 นาที 20 นาที อยู่ประมาณ 40 จนถึง 41 องศานะครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้แล้วก็เย็นกว่าเดิมมากๆแล้วนะครับสุดท้ายนะครับก็ลองแบบโหมด overclocking ให้เพื่อนๆได้ดูกันเพราะว่าอันเนี้ยโหมดเนี้ยมันจะใช้ไฟสูงมากนะครับระดับ 27 วัตต์เลยนะครับการทดสอบของเราเหมือนเดิมเลยครับอุณหภูมิตั้งต้นที่เท่ากัน 37-38 องศานะครับเล่นกลางแจ้งผ่าน 5G บันทึกหน้าจอไปพร้อมกันนะครับจริงแล้วผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะแสงหน้าจอ drop เนี่ยแค่แป๊บหนึ่งครับแล้วสักพักหนึ่งแสงหน้าจอก็จะกลับมาสว่างสุดอีกครั้งหนึ่งคือเหมือนเครื่องมันรู้แล้วแหละว่าโอเคเราสามารถใช้งานแสงสว่างหน้าจอแบบสูงสุดได้โดยที่เครื่องไม่มีอาการ overheat เหมือนกับตอนแรกแล้วนะครับพร้อมกันนั้นครับอุณหภูมิสูงสุดที่เราวัดได้นะครับหลังจากผ่านไปประมาณ 8 นาทีนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 36 37 38 องศาคือแทบจะไม่ต่างจากอุณหภูมิตัวเครื่องโดยปกติและเมื่อผ่านไป 20 นาทีนะครับอุณหภูมิสูงสุดที่เราวัดได้ก็ยังไม่เกิน 40 องศา พร้อมกับแสงสว่างหน้าจอยังสว่างสุด frame rate ไม่ตกและไม่มีอาการกระตุกดังนั้นคนที่เป็นสายเล่นเกมนอกบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact ไม่ว่าจะเป็น PUBG Mobile LOL หรือเกมอื่นๆนะครับลองใช้พัดลมตัวนี้ดูครับผมบอกเลยว่าผลลัพธ์ที่ได้ตอนเล่นเกมต่างจากเดิมมากๆเพราะว่าที่เรา test คือ Genshin 120เนี่ยมันกินสเปคสูงที่สุดแล้วเท่าที่เราจะหามาได้ อีกหนึ่งอย่างนะครับที่ผมไปทดสอบมาให้เพิ่มเติมก็คือเวลาเราใช้งาน power bank เนี่ยครับเราเองก็อยากจะรู้ว่าไฟที่มันดึงเข้าไปจาก power bank ของเราเนี่ยนะครับมันจะดึงไปมากน้อยแค่ไหนนะครับ power bank ที่ผมใช้ในการทดสอบเนี่ยครับจะเป็น power bank MagSafe อันเล็กๆนะครับมีแบตเตอรี่อยู่ด้านในเนี่ยประมาณ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับถ้าเราเปิดใช้งาน overclock หรือว่าโหมดที่มันดึงประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ power bank 5,000 มิลลิแอมป์จะสามารถใช้งานได้ประมาณ 33-35 นาทีนะครับและถ้าเราใช้งานโหมด mute หรือโหมดที่กินพลังงานน้อยที่สุดนะครับเราจะสามารถใช้งาน power bank 5,000 มิลลิแอมป์ได้เนี่ยนะครับประมาณ 100 นาที พอพูดถึงการปรับโหมดนะครับอันนี้สายเล่นเกมน่าจะชอบนะครับพัดลมตัวนี้ครับสามารถที่จะปรับแต่งได้เยอะมากผ่านแอปพลิเคชันของเขาที่ชื่อว่า Black Shark Arsenal ถ้าเป็นใน iPhone เนี่ยดาวน์โหลดได้เลยในตัว App Store นะครับแต่ถ้าเป็น Android เนี่ยอันนี้ต้องไปเข้าดาวน์โหลดในหน้า Google นะครับก็คือเป็น APK แล้วมาติดตั้งเองนะครับอันนี้ปลอดภัยนะแค่ว่าแบบว่ามันยังไม่ได้ลงใน Google เท่านั้นเองนะครับในหน้าแอปครับเราสามารถที่จะ custom ได้เนี่ยหลายอย่างมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรอบพัดลมไฟ RGB หรือจะเป็นการอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับหรือจะมอนิเตอร์อุณหภูมินะครับเราก็สามารถจะเข้าไปดูได้ในนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ที่ผมชอบมากที่สุดนะก็คือการปรับแต่งไฟ RGB เพราะว่าถ้าเป็นรุ่น MagCooler 4 Pro นะครับจะปรับแต่งได้ทั้งหมดเนี่ย11 รูปแบบนะครับแต่ถ้าเป็นตัว Fun Cooler หรือว่าตัวที่มีคลิปหนีบนะครับสามารถปรับแต่งได้มากถึง 14 รูปแบบนะครับแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับเราสามารถจะเลือกความเร็วในการ breathing ได้จังหวะ breathing ของแสงไฟ หรือจะเป็นความ RGB ไหมหรือจะเป็นแสงเดี่ยวปรับแต่งได้หมดเลยนะครับส่วนตัวผมนะผมว่าให้ happy ถ้าจะซื้อมาเพื่อเล่นเกมกลางแจ้ง หรือเล่นเกมในร่มแบบนานๆ พัดลม Black Shark 2 รุ่นนี้ตอบโจทย์มากนะครับอีกหนึ่ง pain point ของผมนะครับในการใช้งานสมาร์ทโฟนกลางแจ้งก็คือผมตัดต่อวิดีโอข้างนอกแล้วเนี่ยนะครับมือถือมันจะร้อนมากๆ แล้วก็จะเกิดปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่ตามมาคือแสงหน้าจอ drop render ช้า หนักกว่านั้นก็คือ render ไม่ผ่านเพราะว่ามันร้อนจนเกินไปนะครับอย่างโปรเจกต์ที่ผมลองให้เพื่อนๆได้ดูกันในวันนี้ครับจะเป็นโปรเจกต์ที่เป็นวิดีโอ 4K 4 กล้องต่อกันนะครับอันนี้คืออาจจะเกินจากปกติไปนิดนึงนะแต่เราอยากให้เพื่อนๆได้เห็นว่านี่คือโปรเจกต์ที่มันมีปัญหาจริงสำหรับพวกเราคือพัดลมสำคัญมากๆนะครับโปรเจกต์ที่เรามาทดสอบครับเราใช้วิดีโอ 4K 60 นะครับจำนวนทั้งหมด 4 กล้องนะครับเอามาเรียงต่อกันแล้วก็ merge ให้เป็นวิดีโอเดียวนะครับผลการทดสอบนะครับอย่างที่คิดไว้เลยก็คือ 1 ละถ้าเราตัดต่อโดยที่ไม่ได้มีพัดลมนะครับตอนที่เราเริ่มตัดเริ่ม preview เริ่มอะไรเนี่ยครับมันจะมีอาการกระตุกมีอาการ frame rate ร่วง และที่สำคัญเลยคือเครื่องมันจะร้อนมากๆ อุณหภูมิสูงสุดที่เราวัดได้ตอนที่เราตัดต่อวิดีโอนะครับจะอยู่ที่ 40 องศานะครับและตอนที่เรา Export ครับใช้เวลานานมากนะครับโปรเจกต์นี้ครับระยะเวลาแค่ 8 นาทีเท่านั้นแต่ว่าเวลาในการ Export เนี่ยนะครับสูงถึง 18 นาที 19 วินั่นหมายว่าโปรเจกต์นี้เราใช้เวลาในการ Export นานกว่าตัววิดีโอเนี่ยเกือบ3 เท่านะครับนี่คือความ overload ของโปรเจกต์นี้นะทีนี้เราก็ลองใช้งานพัดลมมาแปะไว้ข้างหลังแบบนี้นะครับพอเราใช้พัดลมแล้วครับผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยดีขึ้นมากๆอย่างหนึ่งละก็คือ render ไวขึ้น แล้วก็เครื่องร้อนน้อยลงมาก อุณหภูมินะครับจากเดิมเมื่อก่อนอยู่ที่ 40 องศาครับตอนนี้ลดลงมาเหลือแค่ประมาณ 30 องศาเท่านั้นนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราได้กลับมาเป็นผลพลอยได้ครับก็คือระยะเวลาในการ Export เนี่ยนะครับไวขึ้นจากเดิม 18 นาที 19 วิตอนนี้เหลือแค่ 17 นาที 59 วิเท่านั้น คือความเร็วในการ Export เนี่ยดูเหมือนจะไม่ได้ไวขึ้นเยอะมากเนาะแต่คุณอย่าลืมนะครับว่าอุณหภูมิคุณเนี่ยลดลงจาก 40 มาเหลือ 30 ใครที่กำลังแบบว่ามีปัญหาอยู่ในการใช้งานเวลาตัดต่อกลางแจ้ง หรือเวลาตัดต่อในร่มแล้วมันร้อนจนเกินไป Export นานกลัวโปรเจกต์จะเด้งจนปิดนะครับลองใช้พัดลมเหล่านี้ได้นะครับอาจจะเป็น KineMaster CapCut iMovie หรือจะเป็น DaVinci ลองตัวนี้ได้เลยนะครับอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ผมรู้สึกว่าผมชอบมากๆในการทำงานกับพัดลมแบบนี้ก็คือตัวเขาเนี่ยนะครับมีระบบปกป้องความปลอดภัยทั้งกับของตัวสมาร์ทโฟน แล้วก็ตัวพัดลมด้วยนะครับอ่ะอย่างแรกก่อนเลยตัวพัดลมเนี่ยนะครับหลายๆท่านน่าจะเคยเจอปัญหาถอดลืมทิ้งไว้แล้วไอ้น้ำเกาะนะครับพัดลมรุ่นนี้เนี่ยครับมีฟีเจอร์ที่ใช้ในการปกป้องตัวเองก็คือ ถ้าเมื่อไหร่อุณหภูมิลบต่ำกว่า 15 องศา ตัวพัดลมจะปิดตัวเองลงนะครับป้องกันผู้ใช้ user นะครับ error ก็คือลืมถอดทิ้งไว้หล่น หรือมันแบบอะไรมาเกี่ยวทำให้มันเย็นเกิน มันก็จะปิดตัวเองลงไป save ตัวมันเอง อย่างที่ 2 ก็คือ overheat เกินไป ถ้าเมื่อไหร่อุณหภูมิสูงเกิน 60 องศา ตัวพัดลมก็จะปิดตัวเองลงไป ป้องกันว่าเออมันจะลัดวงจรข้างใน หรือเจอ worst case อะไรแปลกๆอะไรครับตัวพัดลมเนี่ยจะเรียนรู้ตัวเองแล้วก็รู้ด้วยว่าเออมันเกิดอะไรแปลกๆอยู่มันก็จะตัดตัวเองไปได้นะครับหรือที่ผมชอบมากที่สุดครับคุณสามารถตั้งเวลาเปิดปิดพัดลมได้ฟีเจอร์นี้เหมาะกับใครบ้างฟีเจอร์นี้เหมาะกับคนที่ตั้งกล้องถ่ายกลางแจ้งนานๆแล้วแบบว่าเอออาจจะตั้ง timelapse ถ่ายหมาถ่ายแมวเล่นนะครับสัก3ชั่วโมง4ชั่วโมงเลยครับตัวพัดลมเนี่ยแน่นอนมันช่วยเหลือในการถ่ายวีดีโอได้แต่ว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเราเสียบ power bank ไว้แล้วเราไปทำงานอย่างอื่นอาจจะถ่าย timelapse หรืออะไรก็ตามแต่นะครับแล้วเรากลับมาเนี่ยถ้ามันไม่ได้มีฟีเจอร์ตั้งเวลาปิด 1 คืออาจจะทำให้สมาร์ทโฟนของเราเนี่ยเย็นจนเกินไป 2 อาจจะทำให้ power bank ที่เราต่อไฟอยู่เนี่ยนะครับมันหมดตรงนี้เราสามารถตั้งค่าได้ตั้งแต่ 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง แล้วแต่ที่เราต้องการได้เลยในแอปพลิเคชันของเขาอีกหนึ่งอย่างนะครับที่เป็นจุดพิเศษมากๆของพัดลมตัวนี้คือสำหรับคนที่ชอบถ่ายวิดีโอกลางแจ้งนะครับตัวนี้นะครับถ้าเราหนีบเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับเขาจะมีตัวสกรู1ต่อ 4 นิ้วมาให้นะครับจะต่อขาตั้งกล้องตัวเล็กขาตั้งกล้องตัวใหญ่ได้หมดเลยนะครับและมีให้ทั้งคู่เลยก็คือทั้ง FunCooler 4 Pro และ MagCooler 4 Pro แต่ถ้า FunCooler เนี่ยมันติดมาให้เลยถ้า MagCooler เนี่ยตัวสกรู1ต่อ 4 นิ้วเนี่ยจะอยู่ในตัว back clip ของเขาจุดที่ควรรู้ในการใช้งานแล้วก็จุดที่ควรระวังในการใช้งานนะครับสำหรับตัวพัดลม 2 รุ่นนี้นะอย่างแรกที่เราไปเจอมาเลยคือ ถ้าเราใช้ฟีเจอร์อย่างเช่นตัว MagSafe นะครับในตัว MagCooler 4 Pro เนี่ยนะครับถ้าเป็น iPhone ที่เป็นตัวเล็กๆ อย่างเช่น iPhone 16 iPhone 16 Pro นะครับพวกนี้นะครับตัวเลนส์กล้องหลักมันจะมีความเหลื่อมเข้าไปนิดนึงนะครับถ้าใครเป็นสายถ่ายวิดีโอแนะนำนะครับให้ใช้ตัว back clip ของเขาจะ work กว่ามากๆแต่ถ้าเป็นตัว Pro Max หรือว่าเป็นตัว Plus นะครับอันนี้ไม่มีปัญหาแต่เล่าให้ฟังไว้ก่อนเผื่อว่าบางท่านเอาไปใช้งานแล้วเจอขอบนะครับที่มันเหลื่อมเข้าไปนะอย่างที่ 2 ก็คือตัว back clip ของเขานี่แหละนะครับ back clip ของ MagCooler 4 Pro นะครับเป็นตัวที่ดีมากๆนะคือสามารถใช้งานได้ทั้งกับ MagSafe แล้วก็ตัวนิบคลิปหนีบนะครับแต่ตอนที่เราใส่เนี่ยนะครับมันใส่ยากมากจะต้องแบบว่าลงแรงกันนิดนึงนะครับและที่3นะครับก็คือการใช้ไฟของเขาครับด้วยความที่ว่าเขาทำความเย็นได้สูงมากๆนี่แหละนะครับถ้าคุณอยากจะใช้งานโหมด overclock นะครับควรจะต้องมี power bank หรือ adapter นะครับที่สามารถจ่ายไฟได้มากถึง 27 วัตต์นะครับแต่สำหรับผมที่ลองใช้งานมาเนี่ยผมว่าโหมด smart กับโหมด mute เนี่ยก็เพียงพอในการใช้งานแล้วนะครับหรือเพื่อนๆบางคนนะครับที่ใส่เคสอยู่ในสมาร์ทโฟนนะครับแล้วรู้สึกว่าเออพัดลมพวกนี้ครับพี่เราต้องถอดเคสตลอดเวลาไหมเวลาใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยนะครับคุณใส่เคสอยู่เนี่ยความเย็นมันก็ทะลุลงไปได้นะครับแต่ว่าจะไม่ได้เยอะแล้วก็ไม่ได้ประสิทธิภาพที่ดีอย่างที่ควรจะเป็น ซึ่งวิธีการที่ดีที่สุดนะครับก็คือการถอดเคสเล่นแล้วก็เอาตัวแผ่นทำความเย็นเนี่ยครับไปแปะไว้กับฝาหลังก็จะได้ประสิทธิภาพที่ดีที่สุดนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นกราฟที่แบงค์เกมจ๋าไปทดสอบมาให้แล้วกันนะว่าใส่เคสไม่ใส่เคสเป็นยังไงนะครับแต่ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ใส่เคสหรือไม่ใส่เคสเพราะว่าปัญหาจะอยู่ที่ว่าวัสดุฝาหลังของคุณเนี่ยเป็น แบบไหนมากกว่า คือถ้าเป็นกระจกหรือเป็นโลหะเหมือน iPhone เหมือน Samsung เลยครับหรือว่าสมาร์ทโฟนเรือธงเนี่ยนะครับผลลัพธ์ที่ได้จะดีมากๆ แต่ถ้าเป็นฝาหลังที่เป็นหนังนะครับที่แบบหนาขึ้นมานิดนึงอุณหภูมิที่ลดลงเนี่ยนะครับจะไม่ได้เยอะเท่ากับพวกกระจกแล้วก็โลหะ น่าจะวันนี้นะครับสำหรับการรีวิว Black Shark FunCooler 4 Pro แล้วก็ Black Shark MagCooler 4 Pro นะครับตอนนี้ Black Shark Thailand เนี่ยนะครับเขาได้มีตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือ GCT นะครับมีทั้งแฟนเพจแล้วก็ Official นะครับทั้งกับแพลตฟอร์มทั้งหลายแหล่ไม่ว่าจะเป็น Lazada ไม่ว่าจะเป็น Shopee นะครับลองกดเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับราคาของ Black Shark FunCooler 4 Pro นะครับจะอยู่ที่ 1,990 บาท และ Black Shark MagCooler 4 Pro นะครับจะอยู่ที่ 2,190 บาทนะครับรับประกันศูนย์ไทย 1 ปีนะครับแล้วก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมไว้ได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับขอบคุณ Black Shark ด้วยละกันที่ส่งพัดลมแบบนี้มาให้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีสวัสดีจุ๊บๆครับ